Hey guys Hey girl XD ฮัลโหล
Watermelon
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
นายลงคลิปเช้าเพราะนายติดเกม Roblox
ไม่กูลงคลิปแล้วไปดูได้นะกูลงคลิป Roblox อะ
กี่คลิป
4คลิปแล้วมั้ง
ผ่านมากี่วัน
ผ่านมา2วัน วันนี้ลงคลิปหนึ่งแล้วก็วันอาทิตย์ เอาเป็นว่าวันนี้เราไม่ได้ทำอะไรหรอกนะ
แตกเลย แตกเลย
เราก็จะมาช่างไอ้บ้านี่นะครับ
แตกเลย
เราก็จะมา
ทำอะไรเมื่อกี้
แตกเลย
ก็เล่น Roblox ไงฟาร์มกันต่อนะครับ
ใช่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  Roblox ใช่ใช่ใช่
ฟา ร์มฟาร์มฟาร์มแล้วก็ฟาร์ม อันนี้ไม่นับ
เมื่อกี้อะไรอ่ะ
ฟาร์ม ช่างทำมันเป็นเกมอื่น
อ๋อฉันรู้แล้วเกมอะไร
เอาเป็นว่าเราตัดเข้าเกมไปเลยนะครับ <laughs> โอเคเข้าเกมมาแล้วกูจะสวัสดีน้ำพืออะไรสองรอบ ซึ่งไอที่เพิ่มมานะผู้ชมเห็นไหม ว่าผม เวล55ก็แค่ไปทำ quest หนึ่ง quest แค่นั้นเราก็ได้มา ทุกคนได้ยินเสียงมังกรได้ไหมใช่ผมก็ได้ยินชิปเป่งแล้ว เอาเป็นว่ามันมีคนฟาร์มอยู่อย่าไปรบกวนเขาเลยนะครับ เรามาฟาร์มไอตัวบ๊อบบี้โง่
ออกเสียงให้ถูกด้วยเพื่อน นายออกเสียงไม่ถูกกับเพื่อน
เดก้นนะครับผม เดี๋ยวเราจะฟาร์มแบบ1 ต่อ 1นั่นแหละน่าจะคุ้มสุดละ
ป๊าป๊าล้มเลย
เออนี่แหละระเบิดตู้มกันกูคันเลยเอาจอสีฟ้า
<laughs> ตายไงล่ะ เกมดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม
ไม่นะน้ำลาย
สวัสดียังครับสวัสดียังลูกเพิ่ม
สวัสดีครับ
สวัสดียังคะสวัสดียังคะ
เพื่อนเพื่อน
ไม่นะ
ค่ะ
หน้าจอ
เก่งมาส่ง
ไม่มันจะรีเลือด ดีใจไม่รีเลือด
เหมือนอสูรเลยนะต้องตีตลอดเวลาไม่
ไม่ฝุ่นไม่ฝุ่น
ใช
งั้นเพื่อนจะเพิ่มเลือด
่ ใช่
แล้วนายก็ตายอีกแล้ว
ไม่ฝุ่นไปหาอะไรกินไหม
<laughs> เอาเป็นว่าตัดเป็นไม่ตัด วันนี้กูได้ลงกี่ ยัง
อ่า
ยังเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวลงคลิปไอ
ตาโนด
ได้ครึ่งหลอดอย่างไวเกมดีมีประโยชน์ได้ทุกวันแล้วเราก็ตายอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมครับใช่เราตายอีกแล้วครับ
ตูมตาย
เดด
แล้วหัวนายก็หล่นลงไปในจอสีฟ้าอีกรอบแล้วก็หล่นลงมามองโลก
มา หัวมันตกใหม่หัวมันตกแมป
เออ
เอาอีกแล้วดาบเรืองแสงอีกแล้ว
ไม่ฝุ่นรักฝุ่นรัก ไม่ฝุ่นรักพี่ปุ่นรักพี่ปื้มนะ
แล้วก็ดาบดำ <laughs> คือมันเป็นผลปีศาจ
นะฝุ่น
ตาย
yes
ยายก่อนนะคะ
เวลติดบั๊ก เดี๋ยวเราไปสุ่มผลปีศาจกันนะครับซึ่งเวลซึ่งมันต้องใช้อีกอันนึงนะ
เพื่อน
กูไปหาเรื่องคนอีกแล้วใช่ไหมใช่
เออเพื่อนข้างๆนายไง
นั่นไง แต่อาบน้ำแล้วครับ คิดว่าฉันตายแล้วหรือไง
ใช่นายกำลังจะตาย
แต่ฉันยังไม่ได้ตายนะ
พี่บึ้ม พี่ปุ่นยายไหม
ดูดีหนีอะเกมกระจอก
ใครคะ
ไม่เพื่อนเขาแค่ไม่อยากต่อสู้กับเราแค่นั้นเอง
เต้เต้อ๋อเขาเรียกเลยเต้เต้
แล้วมันเปิดผมทำไม
เต้ ญี่ปุ่นเขาเรียกเต้เต้
ไม่ yes yes
เต้ เต้อะเต้เต้อะ
yes yes อย่าหนีดิไก่ ไก่เกิน
บายบาย
โอ้หนีอ่ะโอ้เกม อย่าหนีสิ ไอออน ไม่
ดูท่าแล้วน่าจะโดนลุม
ไม่ได้โดนลุมไอ
เที่ยวกันสามคน
อ๋อมันช่วยมันช่วยมันช่วยเพื่อนมันช่วยมันช่วย
มันนั่นแหละดีมากเลย
เกือบตายแล้วเพื่อนอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวแล้วนายจะไปทำมันทำไม
ฟันโอ้ย โอ้ โหเกมเอ
ชิง้ช้าลูกเจอสไลเดอร์ใช่สไลเดอร์สไลเดอร์
ย อย่าหนีดิเอ้ย อย่าหนีวะ
นายคุณจะเติม Robux ซะหน่อยนะ
ไม่ อะไรอะไรเสียค่าหัวเฮ้เฮ้ไก่ไก่เฮ้เฮ้
สไลเดอร์ตกลงมาเล ย
ฮะอะไรใครไก่
ซ้ำศพด้วย ไอ้มันน่ะแหละไม่หนี
เออ
อ๋อ
นะแปะอะไรล่ะ
เป็นแผลเลยนะ
เอ้ยไอ้หมอนี่อ๋อนึกว่าคนดีจะมาช่วยเราฟาร์ม
โอ้ยกระตุกมากเลยตอนนี้
เดี๋ยวเรา
กระตุกโคตร
มิกกี้เมาส์มิกกี้เมาส์
ทำอีก quest หนึ่งเราจะไปสุ่มผลนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมเลือกให้หน่อยว่าผมจะเป็นสายผลหรือสายดาบดีใช่ครับท่านผู้ชมจะเลือกสายดาบ
ยาน้ำผลองุ่น เออป๊าป๊าใช่ใช่ชิงช้าอันนี้เรียกอะไรคะชิงช้า
ไม่ผมจะไม่เป็นสายดาบ กูทำคอนเทนต์หมดแสงอยู่ เพราะฉะนั้นมันก็ต้อง
ชิงช้า
คน เลวนี่หว่าแม่งล่าทิวคนอื่นเกมดี
เออ
สู้เขาก็ไม่ได้ตายไป โดนมอนตีตายไปเย้โอ้เกม
เมื่อวันนี้เรียนหนังสือเปล่าเนี่ย
เรียนฮะ แต่เรียนเสร็จแล้วมันหาย ไม่นะมันตัวมอนมันหายเอ้ยอยู่นู่น ฮ่าฮ่าได้ตีมอนฟรีว่ะฮ่าฮ่าได้มาตีมอนฟรี yes มอนฟรีครับของฟรีมีในโลกนี่ไงของฟรี นี่เนี่ย แตกตายไปสิตายตาย yes
อะไรใครตาย
บอล
อ๋อ คิดว่านายตาย
ไม่มีมันตายมันเป็นผลสายโลเคีย แมชี่ไม่ใช่
ไปขนาดนั้นเหรอ
การฟาร์มแบบนี้มันช้านะครับแต่ก็ นั่นแหละอ้าวเฮ้ย
ก็นายก็จะฟาร์มอยู่ไม่ใช่เหรอ
เอาเถอะเอาเป็นว่ากูไม่ได้รวมบอลมันเลยช้านั่นเองนะ โอเคคราวนี้กูรวมบอลแล้วเอ้ยไอมอนแบ้ ไอบอลแว่นไอมอนแว่น
ฮะ
ไม่ใช่วอเอรอนะวอเอรอนะมันวอเอรอ
เออ
ตุ๊ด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  ไลท์บัลเลต ไลท์อะไรก็ไม่รู้ โอเคเอาเป็นว่าเราทำ quest เสร็จแล้วนะครับเราไปสุ่มผลปีศาจกันนะครับ
ฮะผลปีศาจ
นี่คือผลเอาเข้าใจเข้าใจนะถ้าเองอยากเข้าใจเพิ่มเติมเองไปดูคำว่าวันพีซพิมพ์คำว่าวันพีซแล้วเองไปดูหนังซะนะ
ไม่ขี้เกียจดูอ่ะ
เอาเป็นว่าสรุปสั้นๆก็คือมันมีผลปีศาจผลปีศาจก็คือไอดาบเรืองแสงเนี่ยแหละ
อ่ะฮะ
คือมันคือเอาจริงมันไม่ได้
ไอผลปีศาจมันไม่ใช่ไอผลที่มันเป็นแบบไอสีม่วงๆที่มันเป็นผลเหมือน
เออ
อะไรอย่างงี้ไม่ใช่เหรอ
เล่นไปกินไปลูกอ่ะ
เอาเป็นว่านั่นแหละพูดถูก
เออเล่นไปกินไปหนูอ่ะ
ก็ได้เดี๋ยวค่อยได้
เอา เอาใส่จาน
โอเคเดี๋ยวเขาขอทำสูตรใหม่ของเขาไอ้สูตรเก่าหรือสูตรใหม่วะ
ฮะสูตรใหม่ไอ้
ฮะ
โอ้ย
เออให้พี่ปื้มกินข้าวก่อน
เอาเป็นว่าสูตรก็คือ
เกิดมาปุ๊บก็ตายเลยอะ
K จุดจุด
ฉันเกลียดแก
Y
อ๋อเป็นแผลเออใช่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 
ฉันเกลียดพวกแกที่สุด
มิกกี้เมาส์
คอจุดจุดยอนั่นเองครับ
วิธีที่จะทำให้รอดจากการต่อสู้ในครั้งนี้
แล้วจากนั้นเราก็สุ่มผลกันเลย
อืมเพิ่มใส่หมดเลยไหม
สุ่มแบบสูตร
เว้ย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 
ไอเนี่ยใส่ไปหน่อยได้ไหม
นิดนึงก็ได้
นี่หน่อยนะอืม
เราได้ผ
อืม
ลบากี้ผลไก่ครับผมผลไก่
ผลปีศาจ ฮ่าฮ่าเลือดรถไปเด
ได้ผลไก่เอาไหมไอ้หนุ่ม
มันเป็นหวัดเปล่าวะเนี่ย
ไม่อะ
ไม่เป็นไรแน่นจมูกแน่นะ
ตุ่ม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 
โอเค เขาได้ไปแล้วนะ
โอ้โคโน่ฉันเกลียดที่สุด
มิกกี้เมาส์เนอะ
<laughs> yes yes
เกมกระจอกเกมกระจอก
เกมดีผมฆ่าคนได้โดยการ
แต่นายเคยบอกว่านี่เป็นเกมกระจอกไม่ใช่เหรอ
เอาแผลหลอกล่อ เอาเป็นว่าเราจะ
แตงโม แตงโม
เป้าหมายต่อไปของผมก็คือการฆ่าตัวเดสมอลเลนนั่นเองเป้าหมายของผมผมจะเอาเงินให้ถึง100,000แล้วไปสุ่มผลปีศาจกันนะครับ
เงินนายก็ถึงอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เอาเพิ่มอ่ะแกใส่ให้แล้ว
ยังตอนนี้ 2,000 บาท
อ้าวเก็บอีก 2 ปีนะเพื่อน
เออนั่นแตงโมนะ
อุ้ยเวอร์อุ้ยเวอร์ เราเป็นว่าเรามาตีบ๊อบบี้กันนะคะบ๊อบบี้ยังไม่เกิดครับไป
บ๊อบบี้ บ๊อบบี้
ไม่หมายถึงบ๊อบบี้ที่เป็นบาร์กี้เอ้ยผลลืมบอกผล
ปิวปิวปิวอ้าเย่ชนะแล้ว
ปืนนี้มันโกงนะ
อ้าจะตายแล้ว
โอ้โหเพื่อนเอ็งดูดิ เหลือไว้ทำไมอีกกระติ๊ดเดียวน่ะ
อืมเพิ่มกินด้วย
ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
เกมดีนะครับท่านผู้ชมครับเกมดีอย่าไปหาเล่นกันนะ
อ้าว
อ้าว ออกตึดึง อ้าว ต้องมานั่งเข้า
ทาดา
กลับไปตอนสวารุโด
โอ้ตาย
ไปไว้
โอ้ทำไมเสีย
วารุสได กลับมาแล้ว
นะถึงที่ใบนะ
กำลังเข้าเกม ไอ้บอนี่มันมีคาถาแยกเงาพันล่างนะครับของนารูโตะซาสึเกะไอ้
ฮะ เดี๋ยวเพื่อนซาสึเกะมันแทบจะไม่ใช้เลยนะในภาคของ
ยิ้มแย้มเออใช่ใช่ใช่ อืมอืมอืม เออเออใช่
ชุกเดนอะ
เออใช่แม่งโคตร
มันใช้แค่ตอนที
อย่าล้างมือก่อนนะ
กระโปงเลย
่เป็นตอนโบรูโตะแค่นั้นอะ
คะอย่าล้างมือก่อนนะ
โคตรกระโปงเลย
ไม่นะ
ซาสึเกะในการ์ตูนตอนภาคนั้นโคตรกระโปงเลยนะครับ
ภาคไหนเพื่อน
เอาเป็นว่า มันไม่ใช่ภาควาโนะเด้อ เอาเป็นว่าผมขออนุญาตใช้ XP คูณ2แล้วกัน เพื่อนบอกมี
การกระตุกขั้นสุดยอด
โค้ด EP คูณ2ใครจะเอาไปใช้ก็ได้นะและมันไม่ใช่รหัสเกมของผมด้วย โอเคไปเข้าไปละ ตื้อตื้อที่เหลือก็แค่ฆ่าบนสัก ทีละ2ตัวกันนะครับ ตุ้มที่เหลือแล้วก็ฟันฟันฟันแล้วก็ฟันฟันฟัน เห็นมอนตรงนู้นไหมครับสักวันผมจะไปร้านมัน
จริงเหรอ
สักทีสักที จ้ะย่าโอเคต่อไปเราก็ไปรัดคิวมันก่อน นั่นแหละคือวิธีของโจรสลัด
นายสู้กับเลเวล31ใช่ไหม
35 สู้กับ 57
วิอะไรอะอะไรอะเป็นเท้าเลยเป็นเท้าเลยเนาะ
นายก็ลองไปสู้กับเลเวล1ดูสิเพื่อน
เป็นเท้าเลย
บอกเลยว่าเลเวลเอ้ยลืมบอกต้องเลเวล20ก่อนมันถึงจะ เตะมันถึงจะ PVP หรือตีกันแบบโง่ๆแบบนี้ได้
อะไรอะ อะไรลูกสีแดงเร่
นายก็ลองไปสู้กับเลเวลที่ต่ำที่สุดดูสิเพื่อน
อันนี้สีอะไรคะ
เลเวลที่ต่ำที่สุดที่ PVP ได้ก็แค่20นะ
ฟ้า
นายก็ลองไปตีดูสิเพื่อน
ซึ่งมันห่างกับเขาแค่ตั้ง 30เอาเป็นว่าเรามาฟาร์มกันเถอะ
blue blue
ฉันรู้สึกได้ตั้ง 100กว่า
ดูสิเขาทำอะไรเนี่ยเขาทำอะไรเนี่ยดูสิวิ วิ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 
อย่ามาล่าตูนะ
เต็มเลย
บ๊อบบี้ไม่เกิด
เป็นตุ๊กตาเลยเหรอ
เกมกระจอก
บาร์บี้
บ๊อบบี้ก็คือไอ้บาร์กี้ที่ผมเพิ่งตือไปแล้วก็ตายนั่นเอง ไม่ผมเลย จังหวะเลยก็อย่างนี้แหละ ไม่ โดนไป1ดอก2ดอก
ฉันไม่เข้าใจนายเลย
3ดอก4ดอก5ดอกไม่นับ
เทอีก
อย่า ฟาร์ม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 เป็นคนบ้าเป็นคนปกติ
นายเป็นคนยังไงเนี่ย
สีส้ม orange
ที่บ้าเป็นพิเศษ อย่ามาลาดผมเกมมิ่ง
ฉันขอให้มีคนมาล้านาย
ไม่ทันละมันเกือบจะมีคนมาลาดแต่ก็ลัน
นาย level up แล้วเพื่อน
เห็นละโอ้อัพ
อะไรเนี่ย
stat แป๊บนึง เฮ้ย นี่จะเหลือไว้ทำแปะอะไรนิดเดียวเนี่ยเอ้ย
อะไรเอ่ยโอ
ในที่สุดก็โหลดเสร็จแต่ขอทำคลิปนี้ให้เสร็จก่อนนะ
้ แป้งโดมั่งแป้งโด
เพื่อนนายช่วยเพิ่มความเร็วมาสิเพื่อน ยิ่งนายเพิ่มความเร็วมากเท่าไหร่มันจะยิ่งดีขึ้นเท่านั้นนะ
ไม่เขาจะใน เอาเป็นว่าช่างเถอะนะเพื่อนเอ๋ย ส่วนไอ้พวกออดี้เตชินเห็นคลิปนี้ไม่ต้องงงนะว่าไอ้คนที่พูดอยู่
เอ้า
เดี๋ยวพี่โทรไปซื้อแป้งโดมาให้
ใครวะ นะ ไม่ต้องสนนะคิ
นี่นายจะไปตีสตีฟทุกตัวแล้วให้ทุกตัวมาลุมนายใช่ไหมแล้วจากนั้นก็ใช้ท่านี้ที
ใช่
นี่สีเหลือง
เดียว
ใช่แล้วมันก็ไม่ตายแถมเขาก็ไม่ตายด้วยเฮ้เฮ้ดาบเรืองแสงไม่สิตัวเรืองแสง
yellow ไม่ใช่
เลือดนายไม่ลดเลย
ใช่เพราะว่าเขามีสายโลเกีย
เต็มเลย
สายโลเกียในการ์ตูนก็คือมันจะแบบ
คืออะไร
พูดง่ายๆก็คือมอนมันตีไอ้พวกไม่มีหาชีก็คือไอ้พวกดำๆเนี่ย
ว้าย
ดาบดำดาบดำเนี่ยมันจะตีไม่เข้านั่นเองพูดง่ายๆเลย
ว้าย ว้าย
นี่ไม่เห็นนายเพิ่มความเร็วเลย
ว้าย
มันเพิ่มไม่ได้ไง ไอ้มอนนี่มันบิด PVP อยู่ไอ้ไก่นะครับผม เอาเป็นว่าผม
เขายืน AFK ทำไมเนี่ย
อะไรเนี่ย
มันแบบมันโคตรเสียเวลาเลยรู้ไหม
เขาจะรัดนายเขาจะรัดนาย
เฮ้ยเร็วๆหน่อย
Green
เขาจะลาดแต่ลาดไม่ได้
สีอะไรเนี่ยสีอะไรเนี่ย สีอะไร
เนี่ยสีอะไรคะเนี่ยสีอะไรลูก
อีกแค่ 3ตัวเราก็จะ
เนี่ยเสื้อหนู
level up แล้วเราจะได้ไปเกาะถัดไป
สีอะไรคะ สีอะไรลูก สีอะไรคะ สีแดงว่า
นายลงคลิปมาตั้ง12 นาทีกว่าแล้วนะเพื่อน
สีแดงว่า
เขาจะลงครับ อูโด
อะไรคะ
ลาดเกมมิ่ง
red
ฉันดีใจกับนายด้วย
ฮ่าฮ่า
อันนี้แตงโม
ดีใจกับบูหน่อยบูโดลาดเกมมิ่งอะไรอะไรลาดไม่ได้สนน้ำหน้า วายร้านไม่ได้
เดี๋ยวเขาก็ต้องรัดนายในสักวันแหละ
เดี๋ยว
สักวันอะไรละวันนี้แหละ
เชื่อ
อีกนิดเดียวนะครับเราจะ level up แล้วมันไม่ need แล้วนะครับเพราะเราได้ทำการ level อ้าว
blue
level อ้าวแล้วนั่นเองนะครับนั่นก็คือเลเวลไม่
กินข้าวไหมลูกเพิ่ม
up นั่นเองครับ
โอ้ระเบิด
ไม่ มันเป็นเรื่องปกติไม่นะโอเค level up ของจริงทิปนะครับแล้วมันก็จะไม่ up มั้ง
ถ้าจะโหลดเกม Roblox
มันตายกว่าจะตายเกมดี
Minecraft
เป็นขวดอย่างเดิมเลย
ท่านผู้ชมครับเราได้ไปเกาะใหม่แล้วเย้ ปิ้ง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 แล้วเกาะต่อไปนั่นก็คือเกาะทรายซึ่งนู่นไง
สีฟ้า blue เต็มเลยเนาะ
เกาะสายโง่ๆ
โง่แต่ในการ์ตูนนี่ไม่โง่เลย
สีม่วง violet
นายบินมานายก็บินมาได้ไม่ใช่หรือไง
โอเคค่ะ
ใช่
ว้าว
ว้าวสีแม่งโคตรเข้ากันเลยเดี๋ยวปิดฮาชินี่ โคตรเข้ากันเลย
เคยมีคนมายังเนี่ยที่เนี่ย
เป็นยางยืดๆเลยเนาะ
เคยมาตั้งนานแล้วช่างเถอะ
อู้ อู้
ถ้าที่นี่จะไม่มีบอสแฮะ
ก็ใช่ยังไม่มีบอสโคตรเสียดายเลย
เขาเลเวลต้อง60เลยนะเพื่อนที่นายไปตีเนี่ย
เปล่า เป็นขวดอย่างเดิม
แล้วมันก็จะไม่เข้าเพราะเลเวลเท่ากัน
จริง
สี
แล้วเลเวลเท่าไหร่เนี่ย 60อ่ะ
เม็ดลูกอมเหมือนสีม่วงสีม่วง
เท่ากันด้วย
นายมันเป็นคนที่แบบ
violet
เหตุ ทิป
แห้งมาก
เต็มเลยเนาะ
แห้งวัด เอาเป็นว่าเคสนี้ quest ดิ quest นี้เสร็จเราจะทำการปิดคลิปแล้วก็ลาก่อยท่านผู้ชมกันเลยนะครับ
เมียน สีเขียว
อีก2 ปีมั้ง
ไม่ ถึง
green
ถ้าเกิดนายเล่นเกมเนี้ยครบ5 ปีอ่ะนะว่านาย
ไม่นะ
ว้าวเป็นสีชมพู pink เลย
จะเป็นที่หนึ่งได้ไหม
น่าจะ
แบบเล่นทั้งวันทั้งคืนอ่ะแบบไม่หยุดอ่ะ
5 ปีป่านนั้นเขาเวลตันแล้วก็น่าจะนั่นแหละ
สีชมพู
เวลตันนะ
เร็วตันแล้วก็กลายเป็นเทพเจ้าแห่ง
เต็มเลยเนาะ
ไม่กูจะกลายเป็นซีจักรพรรดิไงเพราะว่าเทพเจ้าต้องฝึก
เกม Roblox
POP ให้เก่งด้วยมันถึงจะเป็นเทพเจ้าตัวจริงได้
คุณ กินข้าวไหมคะกินข้าวไหมลูกเอาไหมเอาข้าวไหมคะ
ความสามารถโง่ๆแค่นี้ฟาร์มไปวันๆแค่นี้มันไม่ใช่เทพเจ้าหรอกนะ
เพิ่มกินไปที่ลูกกินด้วยทำด้วยกินด้วยเล่นด้วยลูกเร็ว
แป๊บหนึ่ง
เพื่อนแบบนายเท่าไหร่
เดี๋ยวต้องโอ้เลยแค่38เราก็จะจบ โอ้ไม่นะทุกคนครับ
สตรอเบอรี่เราก็มีนี่นะเดี๋ยวมาให้ดู
15 นาทีไม่ต้องรีบฟาร์มแล้วเกม ท่านผู้ชมเราจะลาก่อยแบบไม่ได้ลงคลิปแล้วไม่นะ ต้องรีบละต้องรีบละ
เพื่อนนายยังไม่ได้กินข้าวขาหมูเลยสักคำเลยนะ
ช่างเถอะ
ไม่ผิดเหรอ
ไม่ ไม่ ไม่ไม่ ไม่ ไม่นะไม่ไม่
ว่าดูโด
อย่าอย่าอย่า
อุ้ยแฮมพัดนี่นะ
อย่า yes เย่ เลเวลเราเอาแบบงงๆนะครับ
เพื่อนเลยว่านายอัพได้ยังไงอะ
เอาเลเวลมัน up ไงเอาเป็นว่าสวัสดีวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ